มาเรีย สวมเสื้อคลุมของฉันเสมอ ลูกชายและลูกสาวที่รักของโลก ฉันคือแมรี่ ในขณะนี้ฉันนำเสื้อคลุมที่เต็มไปด้วยความรักและแสงสว่างมามอบให้กับลูกชายและลูกสาวของฉันแต่ละคนบนโลกใบนี้ ในความคิดของคุณให้สวมเสื้อคลุมนี้ไว้บนศีรษะของคุณ แล้วพันไว้รอบร่างกายของคุณ รู้สึกถึงช่วงเวลานี้ ความรักทั้งหมดของฉัน เล็ดลอดไปยังคุณแต่ละคน บุตรธิดา ไม่เกรงกลัว ไม่กัดกุ้ม ไม่กล่าวคำดูหมิ่น แต่ละบทเรียนที่ต้องเรียนรู้จะยาก แต่มันคือใบเบิกทางสู่วิวัฒนาการของคุณ และพวกคุณแต่ละคนที่ดูพวกเขาในแต่ละบทเรียน เปิดใจของคุณ และเชื่อว่ามันเป็นไปได้ที่จะเอาชนะพวกเขา พวกคุณแต่ละคนจะชนะและกลายเป็นคนที่มีพลังมากขึ้น พร้อมสำหรับบทเรียนต่อไป ลูกชายและลูกสาวของฉัน มีอะไรอีกมากมายให้เรียนรู้เกี่ยวกับผู้อื่นโลกและตนเอง คุณถูกชักจูงให้เชื่อในสิ่งที่ผิดๆมามากมาย จนวันนี้ เมื่อเรามาที่นี่ และอธิบายว่าทุกอย่างถูกและพูดถูก หลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่ พวกเขายังคงติดอยู่กับความเชื่อที่ผิดๆของศาสนา ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการแบ่งแยก การแข่งขัน และการเลือกปฏิบัติ เราไม่เคยเรียกร้องให้คุณเชื่อในสิ่งที่เราพูด เรามักจะขอให้คุณฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่ความคิดของคุณ ตราบเท่าที่คุณฟังคำพูดของเราด้วยความคิดของคุณ คุณจะไม่เปลี่ยนหรือเชื่อในสิ่งที่เราพูด แต่ถ้าคุณฟังด้วยหัวใจของคุณ จิตวิญญาณของคุณก็จะขยายใหญ่ขึ้น และความคิดของคุณก็จะพัฒนาขึ้น คุณกำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาหลายช่วง ไม่เพียงแต่ในชีวิตของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณด้วย บนโลกใบนี้ด้วย และหลายคนก็น่ารังเกียจ หลายคนหวาดกลัว ถึงกระนั้น ความเชื่อทั้งหมดนั้นไม่ได้ขัดขวาง สิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมมันถึงเกิดขึ้น บุตรและธิดา ฉันจะบอกว่าทุกสิ่งเป็นผลมาจากการเลือกของแต่ละคน พระเจ้าพ่อ แม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ พระเจ้าพ่อ แม่ไม่เคยกำหนดสิ่งใดๆที่คุณเลือก ทุกวันนี้แต่ละคนกำลังเก็บเกี่ยว ผลแห่งการเลือกของตนทั้งหมด ไม่ว่าจากชีวิตนี้หรือชีวิตอื่นไม่มีทางหลีกหนี ลูกหลานของฉัน ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ดังนั้นคุณต้องพัฒนาและทำลายพลังงานมาก ดังนั้นคุณต้องพัฒนาและทำลายพลังงานมากมายภายในจิตวิญญาณของคุณที่ยังต้องถูกแปลงร่าง ไม่มีใครกลายเป็นนักบุญ หรือจะเป็นนักบุญ แต่คุณต้องมองเข้าไปข้างใน และเผชิญกับทุกสิ่งด้วยความรัก ไม่มีสิ่งใดที่ไร้ความหมาย หรือไร้จุดหมาย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ก็เพื่อให้คุณเปลี่ยนแปลงบางอย่างในการก้าวเดิน การเรียนรู้และพัฒนา ดังนั้นจงเข้าใจเถิด บุตรและธิดา ความรักของเรานั้นยิ่งใหญ่ ถ้าฉันทำได้ ฉันจะให้พวกคุณทุกคน อยู่ในอ้อมกอดของฉัน และไม่ยอมให้ความเจ็บปวด หรือความทุกข์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่วิธีนี้คุณจะไม่ได้เรียนรู้ มันจะง่ายต่อการทำผิดพลาด และรู้ว่าฉันจะไปที่นั่นเพื่อทำความสะอาด ทุกอย่างในภายหลัง นี่ไม่ใช่วิธีที่วิญญาณวิวัฒนาการ นี่ไม่ใช่วิธีที่วิญญาณจะเรียนรู้ บุตรธิดาของฉันปวดใจ เพราะทุกข์เป็นอันมาก แต่ในตอนนี้สิ่งที่ฉันทำได้คือห่อหุ้มคุณด้วยเสื้อคลุมแห่งความรักนี้ และทุกครั้งที่ปวดลึก หนทางไม่ปรากฏ ไม่มีทางออก รู้สึกถึง การห่อหุ้มด้วยเสื้อคลุมของฉัน และฉันจะช่วยคุณเห็นทางออก และเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ลูกชายและลูกสาวของฉัน ความรักของเรานั้นยิ่งใหญ่สำหรับคุณแต่ละคน และเรารอการร้องขอความช่วยเหลือจากคุณ เพียงเท่านี้เราก็สามารถจะช่วยได้ เชื่อฉันเถอะการเดินทางต้องใช้ความพยายาม ต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง และความสูญเสียมากมายจะเกิดขึ้นทั่วโลก แต่จะเป็นวิธีที่เราสามารถปลุกดวงวิญญาณ มากมายให้มองเห็นโลกใหม่ได้ เมื่อฉันพูดว่าเราในความหมายทั่วไป เพราะเราไม่ได้ยั่วยุอะไร ทุกอย่างเป็นไปตามแบบแผนของพระเจ้า พระบิดา พระมารดาที่วางแผนไว้สำหรับการเสด็จขึ้นสู่ดวงดาวนี้ และทุกสิ่งจะเกิดขึ้นเพื่อการนั้น อย่าหลงไปกับผู้ที่กล่าวว่า เงายังคงชนะและควบคุมโลกนี้ แสงสว่างอยู่รอบๆไกอา ไม่มีการปรุงแต่งเงาอีกต่อไป มีแต่แสงศักดิ์สิทธิ์ แสงแห่งดวงอาทิตย์กลางเมือง อันซีออน ดังนั้นจงระวังสิ่งที่คุณเห็นและอ่าน มีเพียงบางสิ่งเท่านั้นที่เป็นจริง ดังนั้นจงฟังด้วยหัวใจของคุณ และอย่าเชื่อทุกอย่าง ให้ถามพระเจ้าเสมอ ว่าสิ่งนั้นจริงหรือไม่ และจำลูกชายและลูกสาวของฉัน เราเป็นเพียงความคิดห่างจากคุณ อย่าลืมขอความช่วยเหลือ